เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบนาฬิกาสิบนาทีสมคิดแค่ยิ้มไม่ตอบคำถามปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐจบแล้วหรือไม่ส่วนคณะกรรมการกลั่นกรองยังไม่มีการตั้งเพิ่ม สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาทีวิษณุยอมรับต้องใช้เวลาประเมินยกเลิกพรกฉุกเฉินคาดกลางเดือนจะพิจารณาเต็มคณะได้ สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีสมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันสี่สิบสี่บาทสามสิบสองสตางค์ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นห้าพันหกร้อย บาท สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีปปส.หารือภาคีลุยงานป้องกันยาเสพติดในเด็กและเยาวชนช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เน้นกิจกรรมในรูปแบบออนไลน์ ล่าสุด สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีไทยออยล์รายงานราคาน้ำมันดิบปรับเพิ่มขึ้นหลังสต็อกน้ำมันสหรัฐลดลงจับตาการขยายเวลาลดกำลังการผลิตกลุ่มโอเปก
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup